สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องไม้ร่างฮันเตอร์ใน skin ราชาดวงดารา ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ต้องมีไข่3 ฟองสิฮะ
เฮ้ยไข่สามฟองวางอยู่บนโต๊ะ
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 200,000 คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
พิเศษกับโปรโมชั่น 11 11 ในเดือนนี้ เติมเกมรับไปเลย Clever Coin คูณ 2 add LINE @cleverpay เพื่อรับส่วนลด 100 บาท
อันนี้จำนวนจำกัด
แล้วก็ยังมีflash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง 30% เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างอันนี้ไม่เกี่ยวค่ะป้า
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้นะคะ ในที่สุดน้องไม้ร่างฮันเตอร์ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาน้องไปเล่นพร้อมกับ skin ทองดีกว่า ไปดูว่า skin ทองใน gameplay เนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหน ไปรับชมกันเลย
ไอ้ดงไม้ skill มันก็เล่นโคตรยากยังจะไปสรรหาเล่นมันอีกทีกับป้าไม่เห็นจะมาเล่นบ้างเลยไม่ยุติธรรมป้าว่ามันไม่ยุติธรรมหุบปากไปดิป้าทุกวันนี้มึงออกกล้องเยอะกว่าตัวอื่นแล้วเนี่ย
A few minutes later.
แล้วดูสภาพมันเลือกด่านมาให้คิวโอ้ยใช้หน้าเทาอีกแล้ว
สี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 
ทำไมเกมนี้มันชอบมาแกงคิวตอนรีวิวตัวใหม่ตลอดเลยวะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนคิวไปหัดมาบ้างแล้วอย่าถามว่าชนะไม่แพ้ลูกตาชิบหาย
เอาล่ะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อย ได้เวลาใช้เวรใช้กรรม
ตัว hunter น้องไม้เนี่ยเป็นตัว hunter ที่ลีลาที่สุดเลยนะคะทุกคนเพราะว่ากว่าที่เขาจะได้หนึ่งแผลเนี่ยน้องเขาจะต้องปาบอลให้โดนเซอร์ครบ3สีก่อน
แม่งเอ้ยนี่มัน
แก๊งปลาไข่ซึ่งบอกไปก่อนเลยว่าตอนหัดเล่นนี่คือวุ่นวายชิบหายวุ่นวายไอ้ตรงสลับสีให้มันโดนเซอร์นี่แหละเอาละค่ะเจอเซอร์คนแรกเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือโอ้โหเอมิลจะฮุกพุ่งขนาดนั้นมึงไม่ฮุกกลับบ้านแล้วล่ะเอมิลนี่เอาไปก่อนเลยสีขาว โอเคขาดอีก2สีขาดอีก2แม่งเอ้ยเมื่อกี้โดนสีขาวกะจังหวะให้มันโดนสีแดงมันไม่โดนโอเคสีดำสีแดงแล้วก็เอาจิมมี่ไปแดกไปแล้วจิมมี่ นั่นแหละจิมมี่ทำดีมากเลยลูกกัดมันไว้กัดมันไว้นั่นแหละนั่นแหละคาถาเงาแยกล่างแยกล่างมาโอเคขาดหนึ่งสีขาดสีเดียวขาดสีเดียวสีขาวสีขาวขอตีสีขาวด้วยขอ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
จะไปไหนโดน cancel สมน้ำหน้านี่แน่เอาแล้วคนนี้มาเอาอะไรฉันก็มาช่วยเมียฉันสิอ้าวได้เลยคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ขอก่อนหนึ่งแผลถ้าอยากจะช่วยเรียบร้อย โอเคค่ะทุกคนคุมแล้วอะพังไม้ตรงนี้ทิ้งไป ไปเอมิลนั่งเก้าอี้ก่อนเพื่อนเลยเราไม่ต้องคลานหนีไปไหนมานี่เลยนางตัวดื้อโอเคเดี๋ยวเราไปไว้เก้าอี้ตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคนไม่ใช่อะไรเวลาจะโซนเครื่องจะได้ไปโดนโซนง่ายๆอะนั่งลงไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวนะมันจะหน้าด้านเกินไปหรือเปล่าหล่อนอยากโดนอีกแผลหรือไงนางเอด้าไอเอด้าไปปั่นตรงอื่นก่อนก็ได้ไม่เห็นต้องรีบมาปั่นตรงนี้เลยอุ้ยสีแดงสีแดงให้โดนนั่นแหละแล้วทำอย่างนี้เร่งเฟดผัวตัวเองนะครับเนี่ยคุณ เร่งเฟดอ้าวช็อกสุดขีดโอ้โหดีนะมีคนมาช่วยคู่ไม่งั้นมีคนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่นอนอาจจะว่าไปไอ้นี่มันไม้ตัวปลอมนี่หว่า
ตัวจริงโว้ย
แบบนี้มีไม้ได้คนเดียวโกโก้โกโก้ขอสีแดงขอสีแดงสีแดงสีแดงโอ้ยโดนสักทีแม่งเอ้ยกว่าจะได้แผลแต่ละทีปวดหัวชิบหายและไอ้หนุ่มนี่เลิกได้สักทีดี
เอมิล เอดา
โอ้ยเหม็นความรักไปรักกันไกลๆดี ไอ้พวกนี้ดิหูยังขึ้นอยู่เลยล่ะต้องมีคนกลับมาช่วยอีกแน่ๆเลยวะต้องเป็นไอ้ไม้ต้องเป็นไอ้ไม้แน่ๆไม่ได้หมายถึงไม้นี้หมายถึงไม้นู้นแม่งเอ้ยมันจะมีหลายไม้ไปไหนก็ไม่รู้
หมายถึงผมเหรอครับ
อะเอดาเอดารู้นะจะลุกแล้วใช่ไหมเราใครให้ลุกไม่ให้ลุกครับไหนคนนี้จะมีใครเข้ามาช่วยไหมนั่นแหละไม้ฉันกำลังรอนายอยู่เลยช่วยเอมิลทีขอบคุณมากเอดานี่คือกำลังจะหลุดจากมือพอดีแทงยูทีไทม์เอาเฮ้ยโอ้โหเผลอนิดเผลอหน่อยเป็นไม่ได้เอมิลคนนี้กลับมาที่เดี๋ยวนี้เลยนะนายคิดว่านายจะหนีไปไหนรอดอย่างนั้นเหรอวางดักแม่งเลยโอเคโดนสีขาวไปแล้วโดนสีอื่นบ้างอะโดนสีอื่นอะโดดก็ได้โดดตามโดดตามแล้วก็ มา ไอคิวเอ้ยเลิกเด๋อทีดิ
คุณมีหมานี่นะ ใช้มันสิ โง่จริงๆเลย
จริงค่ะผัวคอลลิ่งเมโลดี้เรามีหมานี่นะ ถึงกับต้องให้ผัวผีมาบอกไปเลยจิมมี่คุณมีคอบา ส่งหมาไปกันหอยมันนี่แน่นี่แน่ มีของดีขนาดนี้ก็ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์จริงไหมมันนี่เลยเอมิวหนีไม่รอดหรอกก้าวพริบตาฮยาโอเควางร่างแยกเอาไว้นี่นี่แหละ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 ขาดแค่ดำขอสีดำขอสีดำขอสีดำหน่อยสีดำสีดำโอเคนี่แน่อ้าวไม่โดน โดนสักทีแม่งเลย นี่ขนาดสตาร์เดอร์ไปวอร์มมาแล้วนะเนี่ยยังวุ่นวายขนาดนี้เลยเอาไปเอมิลกลับคฤหาสน์ไปรอเพื่อนก่อนแล้วกันนะแล้วก็ไอ้สองคนเห็นวิ่งมาตรงนี้เนี่ยมีสองรอยแต่ว่าเอาไอ้ไม้ตัวปลอมก่อนละกันหล่อนมันตัวปลอมฉันนี่แหละตัวจริงหัวหน้าแก๊งปลาไข่มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น ยังไงปลาดักไว้ก่อนเลยนี่เนี่ยโอ้โหไม่โดนมันกระโดดหนีทันพอดีเดี๋ยวรอบนี้วางดักเลยนะทุกคนวางดักวางดักนี่เนี่ยอุ้ยมันกดไฟวิว เอวพริ้วจริงๆนะไอเด็กคนนี้ไอเด็กคนนี้นี่แน่โอเคสีดำโดนต่อไปสีแดงสีแดงโดนเหลือสีขาวสีขาวเรียบร้อยโอเคถือว่าได้อยู่ทุกคนต่อไปก็เหลือสีแดงโอเคสีแดงขอปลาไข่สีแดงใส่หน่อยเรียบร้อยโอ้ยเหนื่อยว่ะ กว่าจะตีแต่ละทีต้องนับให้ครบ3สีอีกวานอนปวดหัว แล้วก็คนนั้นน่ะทำไมตี้นี้มีแต่คนหน้าด้านครับเนี่ยพี่จะมาปั่นต่อหน้าผมอย่างนี้ไม่ได้โอ้โหพกไฟยิวกันมาฉ่ำเลยตี้นี้ขาดสีดำสีดำโอเคว่าแต่ลักกี้มันมีปืนป่ะเดี๋ยวทุกคนคิวดูไม่ชัดเลยว่าอะไรอยู่ที่ตูดมันอะ
จะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน
น้ำหอมจะ บอกไกลๆคิวนึกว่าน้ำหอมไอ้บ้าเลยเดี๋ยวเอ็งเจอแน่โคบาจิมมี่ไปเลยคุณมีโคบา เอามึงนี่แหละไอ้ลักกี้ไม่เอาคนอื่นแล้วส่วนตัวเลยครับอันนี้ส่วนตัว นี่แน่ปลาไข่ใส่แม่มเลย เอาไปนั่งเก้าอี้เลยคนเรานั่งแทนเพื่อนนี่แหละเอาละยังอีกยังอีกตีนี้มันยังอีกเสียกันไปเท่าไหร่แล้วครับสำหรับคำว่าปัดหน้า hunter เนี่ยฮะ เจ็บไม่เคยจำนะเซอร์พวกนี้เนี่ยโอ้โหแอนิเมชันพังไม้ของไม้นี่คือนานอยู่เนี่ย โอเคมาช่วยเพื่อนแล้วสินะนี่แหละเอาไปก่อนเลยแล้วก็ดักอีกหนึ่งสวยขาดแค่สีดำแล้วค่ะตอนนี้ยังไงจะเลย phase แล้วนะจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าหมุนสีไข่รอแล้วค่ะตอนนี้สีดำสีดำ <laughs> เอด้าอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเพื่อนในตี้เท้าเอวแล้วนะสองรอบติดแล้วเราอะ
A few minutes later.
ลักกี้คงไม่มีใครมาช่วยแล้วแหละแต่ว่า ตอนนี้ไม้ไปอยู่ไหนกันนะเหลือไม้แค่คนเดียวอะไอ้ไม้
ฟาดผมเลยครับถ้ามันจำเป็นน่ะผมไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว
โอ้ยตายแล้วลูกเขาน่าจะปลงแล้วล่ะค่ะทุกคน เป็นคิวคิวก็ปลงวะเพื่อนโดนเธอเลิกไปตั้งสองรอบขอโทษนะไม้ถึงฉันอยากจะปล่อยนายก็ตามนะแต่ว่าที่นี่นะมีไม้ได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็ลาก่อนนะไม้ตัวปลอมโอเคจับนั่งเลยแล้วกันอ่ะไปลูกกลับไปกินขนมกับเพื่อนๆที่คฤหาสน์นะแล้วก็เอด้า ถ้าหล่อนกล้าลุกขึ้นมานะฉันจะจิกวิกให้นั่นยังจะกล้าลุกขึ้นมาอีกโอ้โหคนเรามันสู้ชีวิตว่ะมันสู้ชีวิตจัดสู้ชีวิตจัดเอาสีดำไม่โดนขอสีดำโดนหน่อยเรียบร้อย ไปจากกลับไปอยู่กับเอ็มอยู่ที่คฤหาสน์เลยเกมจบแล้วโอ้ยเล่นไปได้ยังไงเนี่ยสตาร์ดู
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ